ครับกลับมาที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเราเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองครับฝ่ายแดงหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมฝ่ายน้ำเงินปตักนินซินบีมวยไทยครับคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
ออกมานี่เล่นจังหวะออกซ้ายสวยๆปาตักนินต้องพยายามจะเบียดนะครับต้องเดินให้ถึงตัวไปยืนคุยไม่ได้มีหมัดนี่เลยครับโอ้ยฮุกซ้ายเอาเริ่มจะเร่งเกมหรือเปล่าดูว่าจะละหลวมหน่อยนะครับเข้ามวยหนึ่งพิชิตนั้นแน่นกว่าเก๋ากว่าแล้วก็ออกแม่นๆนะครับแข้งซ้าย
แต่ว่าแข็งแรงมากนะครับประตักนินต้นยกนี่โดนเตะบริเวณศีรษะไปครั้งหนึ่งครับ ไม่มีไม่มียุบเลยครับเดินต่อครับจ่อเข้าไปเรื่อยครับอาศัยความแข็งแกร่งถ้าทรหดนี่แหละครับ หนึ่งพิชิตโดนแล้วห้ามสะดุ้งมา โดนหมัดอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งพิชิต
โอ้โหดูครับ นี่ครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปโอ้โหแต่ว่าดูอาจารย์ไม่สนครับติดเข้าไปติดเข้าไปปตักนิน
ต้องชนนะครับทำไงก็ได้นะครับให้รุ่นพี่นี่ยุบย่นให้ได้นะครับ มาดูว่าหนึ่งพิชิตเองนี้ อาศัยจังหวะฝีมือมีสายคอยสกัดเอาไว้แต่ปาตักนินถึงตัวมีศอกสลับไปด้วยเบียดเข้าไปวงในตีไม่ได้นี่กรรมการแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่ครับ
ในช่วงท้ายปลายยกที่สามนะครับแต่ว่าหมัดจะอู้ยเฉียวไปจังหวะดึงต้องดึงให้พ้นซ้ายยกบางถีบไว้ เดินอย่างเดียวครับประตักนินชนอย่างเดียวครับซ้ายมาหลวมก็ไม่ไม่ดีเหมือนกันโดนแข้งซ้ายไปสองเม็ดแล้วนะครับหมดยกที่สามครับประตักนินนี่เป็นประเภทผู้พิชิตความเจ็บปวดครับอ้าวถีบนำครับแหมซ้ายอย่าไปอย่าไปรับซ้ายหนึ่งพิชิตเยอะนะครับมาอ่าแข้งขวายกบางได้ครับขวาขวาหลุดโดนซ้ายไปปลายครับ
เออเฮ้อนี่ครับ อ่าสถานการณ์เบียดอีกแล้วครับโอ้โหดู มานี่ครับบูกับบุญเลยครับบูกับบุญเลยครับหาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวปตักนินมาแต่ว่าดูครับมาสายจัดจ้านสายจัดจ้านอือหือดูมาหนึ่งพิชิตแกก็ไม่ยอมให้เจ้าปตักนินมาใช้วงในได้ครับ
ไม่ว่าวงนอกนี่ซ้ายนี่ถือว่าออกได้ดีเลยนะครับแต่เวลาโดนนี่จะออกอาการสะดุ้งให้เห็นแล้วครับปาตักนินก็ได้ใจนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในมีหมัดนำไปด้วยแต่ดูนะครับถ้าอยู่ห่างนี่โดนซ้ายแน่ไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับชิงจังหวะออกแข้งซ้ายสวยๆแล้วครับตอนนี้หนึ่งพิชิต
ช้าก็ไม่ได้นะครับประตักนินถ้าช้านี่อาจจะเข้าร่องครับอ้าวในกดแขนกดแขนเอายก เริ่มจะยกแข้งยกขาไม่ขึ้นนะครับประตักนิน
อ้าวนี่ครับ แต่ว่าไม่สนครับแหมควบเข้าไปควบเข้าไปชิงออกก่อนหนึ่งพิชิต ดูครับใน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  นี่ครับโอ้โหเม็ดนี้ได้ครับปตักนินนะ
เสียงเชียร์เริ่มกลับมาอีกแล้วครับ
อ่ะต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวครับความพยายามอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าความสำเร็จมันจะอยู่แถวนั้นเอาตื้อเข้าไปตื้อเข้าไปหนึ่งพิชิตพยายามจะรวบเพื่อเก็บอาวุธนะครับ
อ้าวแต่ว่าเวลาอีกสองนาทีครับนี่ครับปตักนินโอ้โหน้ำเงินแกเดินเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นมาแต่ว่าเอาขึ้นขึ้นขึ้นยังขึ้นไม่ได้ โอ้โหดูครับสถานการณ์นี่มันออกได้ทุกหน้าแล้วครับตอนนี้ครับพี่อาลี
เรียกว่าวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับในเวทีโอ้โหเอาเลยครับเริ่มจะล็อกได้ปล้ำในได้ปตักนินแข็งแรงเหลือเกินต้องชนให้ติดนะครับมาดูว่าหนึ่งพิชิตเองจะมั่นใจไปรับเยอะๆไม่ดีแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่สถานการณ์ใกล้เคียงกันอีกครั้งครับ
โอ้โห สุดๆครับว่าต้องต้องชื่นชมคนประกบคู่นี้เลยครับเอามาลุยต่อลุยต่อเหวี่ยงเข้าไปส่วนหนึ่งพิชิตก็พยายามนี่แหละครับเก็บอาวุธพยายามจะกดแขนไล่ขาไว้ครับ
หันไปทาง โอ้โห นี่ครับเก่งทั้งสองคนครับได้รับการชูมือไปทั้งคู่นะครับเสมอกันแบบสุดมันเลยครับโอ้โห เดี๋ยวดูภาคต่อไปเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ผลการแข่งขันนะครับฝ่ายแดงหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมเสมอกับปตักนินซินบีมวยไทยโอ้โหกินกันไม่ลงจริงๆครับ